สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่านครับ วันนี้รายการคนรักธรรมได้นำเรื่องราวของมีดหมอชาตรีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ มีดหมอชาตรีมีความเชื่อว่ามีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในมีดหมอชาตรี ด้วยเจตนาของหลวงพ่อ มีดหมอชาตรีสร้างขึ้นเพื่อป้องกันภัยและรักษาโรค และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ลูกศิษย์ทุกๆคน เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ พิธีกรรมนะครับ มีดหมอถ้าจะถูกใช้งาน มีดหมอก็ต้องถูกชักออกจากฝักด้วยความตั้งใจจริง และก็ต้องอาราธนาพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยเจ้า พระพรหมเทวดา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ และก็ท้าวจตุพรหมราชทั้งสี่ มีดหมอชาตรีจัดว่าได้เป็นทั้งวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นสุดยอดเครื่องรางที่ลูกศิษย์ต่างเสาะแสวงหากัน จะใช้พกติดตัวหรือเก็บไว้ที่บ้านเพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆ แล้วก็ยังใช้อธิษฐานจิตทำน้ำมนต์รักษาโรคขับไล่ภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้าย โดยการอาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้า การอาราธนาก็ให้เราตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำว่า พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง แล้วให้เราระลึกถึงพระอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเนียม วัดน้อย หลวงพ่อโหนง วัดคลองมะดัน หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง ท้าวมหาราชทั้งสี่ เพื่อขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางท่านใช้ทำน้ำมนต์รักษาโรค ก็ใช้มีดหมอแตะที่ศีรษะ แล้วก็กล่าวคำว่า ทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิ ทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิ ทุกขาทุกขัง ปฏิทิตังสัมปติฉามิ ต้องใช้มีดหมอแตะที่ศีรษะของผู้ป่วยด้วยนะครับ และก็ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อนะครับ ถ้าจะใช้ขับไล่ภูตผีปีศาจ หรือเรามีความเชื่อว่าคนนี้โดนสิ่งที่ไม่ดีโดนคุณไสยมนต์ดำ ก็ให้ใช้มีดหมอแตะที่ศีรษะ แล้วก็ท่องนะโมสามจบ แล้วก็ตามด้วยคำว่า นะโมพุทธายะ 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 ทุกครั้งที่เราจะใช้นะครับ ให้เราชักมีดออกจากฝัก แล้วก็ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกๆครั้งเลยนะครับ มีดหมอชาตรีปลุกเสกในวัน วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย สามสิบห้า โดยเข้าร่วมพิธีในการปลุกเสกที่วิหารแก้วร้อยเมตร หลังพิธีปลุกเสก หลวงพ่อท่านเมตตาเล่าว่า สมเด็จองค์ปฐมเสด็จมาเป็นประธานพิธีปลุกเสก สมเด็จองค์ปฐมเสด็จมาเป็นประธานเองเลยนะ พระพุทธเจ้า พระอรหันต์มากันแน่นขนาด กระทั่งสมเด็จองค์ปฐม ตรัสเรียกท่านท้าวหัสบดีพรหมเข้ามาเพื่อสั่งการ ขนาดท่านท้าวหัสบดีพรหมยังต้องกราบขอทางแทบแย่ กว่าจะลีเข้าไปได้ ของทุกอย่างในพิธี ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอ น้ำมันชานหมาก สมเด็จองค์ปฐม ตรัสข่าวนี้ต้องเอาให้ดี ต้องทำให้ดี หลักการและวิธีใช้ ให้อาราธนา พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ปัจเจกพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระอริยเจ้าทั้งหมด พระพรหมเทวดา ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เพราะมีดหมอชาตรีได้ปลุกเสกมาดีแล้วที่วิหารแก้วร้อยเมตร วิหารแก้วร้อยเมตรคือวิหารในวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งสร้างโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ภายในประดิษฐานสังขารของหลวงพ่อในโลงแก้ว และพระพุทธรูปจำลองพระพุทธชินราช ผนังและเพดานตกแต่งด้วยโมเสกและกระจกสีขาววาววับ ทำให้เกิดภาพสะท้อนอันระยิบระยับสวยงามตระการตา คำแนะนำก่อนจบรายการ ทุกครั้งที่จะบูชามีดหมอชาตรี ขอให้ศึกษาผู้รู้ และสอบถามข้อมูลโดยตรงกับลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง สำหรับวันนี้รายการคนรัษ์ธรรม สวัสดีครับ